สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ Oaker ก็มีคอมเมนต์ของบรรดาแฟนๆชาวจีนครับ เกี่ยวกับแมตช์ชิงชนะเลิศในวันนี้นะครับที่ทีมชาติไทยจะเจอกับทีมชาติจีนเนี่ยหกโมงเย็นนะครับว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับ รวมถึงสื่อของจีนด้วยครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรในเกมเกมนี้นะครับบอกได้เลยว่าดูเดือดเลือดพล่านอย่างแน่นอน และโอ๊กก็มีในเรื่องของคะแนนมาฝากนะครับถ้าสมมติว่าทีมชาติไทยเนี่ยสามารถเอาชนะทีมชาติจีนได้เนี่ยเราจะบวกกี่คะแนนนะครับวันนี้ Oaker มีมาฝากแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยทีเดียวรวมถึงคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามด้วยครับที่ล่าสุดก็แอบกลับลำนะเชียร์ทีมชาติไทยนะครับว่าสามารถไปโอลิมปิกได้อย่างแน่นอนและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้เรามาพูดคุยกันครับ ไปเริ่มที่สื่อของจีนเลยครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยนะครับสามารถเอาชนะญี่ปุ่นไปได้สามต่อสองเซตนะครับโดยการแข่งขันเนี่ยมันดุเดือดมากๆแต่ทีมชาติไทยก็สามารถนะครับเอาชนะญี่ปุ่นไปได้ในเซตที่ห้าและทำให้ทีมชาติไทยครับต้องปะทะกับจีนในวันนี้นะครับซึ่งตรงกับเวลาจีนเขาเนี่ยคือหนึ่งทุ่มแต่เวลาบ้านเราเนี่ยคือหกโมงเย็นนะครับและแน่นอนครับบรรดาแฟนๆวอลเลย์บอลชาวจีนนะครับเขาก็มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับอยากจะคิดเห็นอย่างไรเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับโดยคอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าโอกาสชนะของจีนเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมเยาวชนของเราเนี่ยจะชนะทีมชาติไทยได้อย่างแน่นอนและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าโอกาสที่จีนจะชนะเนี่ยต้องยอมรับเลยว่า ห้าสิบ ห้าสิบ จริงๆเพราะว่าทีมชาติไทยเนี่ยได้เล่นในบ้านเขาจะพยายามสู้กับทีมชาติจีนอย่างทุกวิถีทางเขาจะเอาจริงมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าโอกาสที่จะชนะเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า ห้าสิบ ห้าสิบ เช่นเดียวกันทีมชาติไทยแข็งแกร่งไทยกับจีนเจอกันในรอบนี้เชื่อว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยก็แข็งแกร่งเช่นเดียวกันและคอมเมนต์ต่อไปครับอันนี้ยาวนิดนึงนะครับเขาบอกว่าแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่สูสีประการแรกเลยทีมชาติไทยเนี่ยเขาได้เปรียบในเรื่องของสภาพสนามและการที่กองเชียร์เข้ามาเชียร์อันดับที่สองเลยคือทีมชาติไทยใช้ตัวหลักทั้งหมดและทั้งหมดเนี้ยก็ซ้อมด้วยกันมานานอย่างที่สามเลยก็คือทีมชาติไทยได้เล่นเป็นเจ้าบ้านเราไม่สามารถมองข้ามณจุดจุดนี้ได้อย่างที่สี่เลยก็คือทีมชาติไทยมีความแข็งแกร่งในเรื่องร่างกายจริงๆส่วนทีมชาติจีนเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเพราะว่าทีมชาติจีนเนี่ยเป็นทีมชาติชุดที่สองเพราะฉะนั้นการเจอกันในครั้งนี้ทีมชาติจีนคงจะต้องใช้พละกำลังในการต่อสู้กับทีมชาติไทยส่วนทีมชาติไทยก็ต้องใช้ความคล่องในการต่อสู้กับจีนนะก็ว่ากันไปซึ่งโอ๊คก็เห็นแบบเดียวกันนะโอ๊คมองว่าจีนเนี่ยได้ลูกใหญ่ได้ลูกหนักส่วนทีมชาติไทยของเราก็ได้ความคล่องตัวเพราะฉะนั้นครับวัดกันเลยครับว่าใครจะเอาจุดเด่นจุดไหนมาซัดใส่กันได้ดีกว่ากันนะครับ feeling เหมือน ยู สิบเก้า ที่ไทยเจอจีนแหละจีนมีความหนักไทยมีความคล่องตัวเพราะฉะนั้นครับโอ๊คมองว่าเกมวันนี้น่าจะดูเดือดอย่างแน่นอนนะครับสำหรับทีมชาติจีนกับทีมชาติไทยเนาะเอาแล้วต่อจากคอมเมนต์นั้นนะครับก็มีคนมาตอบว่าในเรื่องของความแข็งแกร่งเนี่ยทีมชาติไทยเหนือกว่าเพราะผู้เล่นทุกคนเนี่ยล้วนรวมทีมกันมานานแล้วก็ผ่านสิงห์เหนือเสือใต้มีประสบการณ์สูงเพราะฉะนั้นความแข็งแกร่งจะสามารถเอาชนะความสูงความสูงเนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณจะแข็งแกร่งเสมอไป แล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบอีกครับเขาบอกว่าถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของความแข็งแกร่งเนี่ยทีมชาติไทยแข็งแกร่งพอสมควรเพราะมีประสบการณ์การแข่งขันที่มากกว่าเราไม่ควรฟาดบอลแบบสุ่มสี่สุ่มห้าผู้เล่นไทยสามารถป้องกันบอลได้อย่างแน่นอนถ้าเราทุบแบบไม่คิดอะไรทีมชาติไทยสามารถสู้ได้อย่างแน่นอนเพราะพวกเขาเนี่ยผ่านการแข่งขันกับทีมยุโรปมาอย่างมากมายทีมหลักในเวิลด์ลีกเขาก็ทำได้ดีเพราะฉะนั้นเจอกับทีมชาติไทยในครั้งนี้เป็นการเล่นที่ยากมากๆเราต้องเพิ่มความเร็วในการเล่นเพิ่มความดุดันและให้ความสัมพันธ์กับการป้องกันที่ดีเพราะไม่ฉะนั้นเราอาจจะแพ้ทีมชาติไทยได้แล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าข้อได้เปรียบตรงนี้ก็คือทีมชาติจีนต้องจัดคอมโบในการโจมตีทีมชาติไทยให้ได้คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงของจีนเนี่ยควรจะให้ความสำคัญกับรายการนี้อย่างยิ่งไม่ควรจะส่งทีมชุดเล็กมาเพราะว่าวอลเลย์บอลหญิงของไทยเนี่ยเล่นในบ้านจะแข็งแกร่งมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าบอลแรกของทีมชาติไทยเนี่ยไม่เสถียรสามารถบุกโจมตีสกัดกั้นทีมชาติไทยได้ถ้าเราสามารถขึ้นนำทีมชาติไทยได้สักสิบต่อห้าเนี่ยทีมชาติไทยก็จะแพ้ภัยตัวเองและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าโมเมนตัมของสนามเหย้าของทีมชาติไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งพวกเขาสามารถกลับมาได้เสมอเพราะฉะนั้นทีมวอลเลย์บอลจีนเนี่ยต้องทำให้เต็มที่ถึงจะสามารถเอาชนะทีมชาติไทยไปได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าญี่ปุ่นก็แข็งแกร่งสุดท้ายก็แพ้ไทยเหมือนกันและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอย่าคิดอย่างนั้นทีมชาติไทยแข็งแกร่งมากๆพวกเขาสามารถเอาชนะญี่ปุ่นได้เพราะฉะนั้นทีมชาติไทยไม่ธรรมดาและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยตกไปชิงที่สามแต่แพ้เวียดนามเนี่ยฉันไม่คิดเลยว่าผลมันจะเป็นอย่างไรและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนชาวจีนที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าพวกเขาเนี่ยก็ไม่ประมาททีมชาติไทยนะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยก็ส่งชุดเด็กมาแล้วเขาก็คิดว่าประสบการณ์ของทีมชาติไทยเนี่ยครับน่าจะเหนือกว่าประสบการณ์ของเด็กๆของพวกเขานะครับเพราะว่าทีมชาติไทยเนี่ยผ่านสิงห์เหนือเสือใต้มาผ่านทีมจากยุโรปมาเยอะแยะมากมายใน วี เอ็น แอล แล้วก็ในระดับ World Cup ด้วยเพราะฉะนั้นครับทีมชาติจีนพวกเขาไม่ประมาททีมชาติไทยเลยครับความสูงเนี่ยพวกเขามองว่าไม่เป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับเพราะว่าทีมชาติไทยเนี่ยมีประสบการณ์ที่มากกว่านะครับก็ถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่โอ๊คก็มองว่าพวกเขาก็ดูถ่อมตัวพอสมควรนะครับในการเจอกับทีมชาติไทยนะซึ่งโอ๊คก็มองว่ามันก็สามารถพลิกกันได้หมดอะทีมชาติไทยถามว่ามีโอกาสแพ้ไหมอ่ะก็ต้องพูดตรงๆว่าก็มีโอกาสแพ้เช่นเดียวกันส่วนทีมชาติจีนมีโอกาสจะแพ้เราไหมก็มีโอกาสเช่นเดียวกันครับขึ้นอยู่ที่ว่า performance ในสนามวันนั้นเนี่ยใครจะทำได้ดีกว่ากันใครจะแก้เกมได้ดีกว่ากันและวันนั้นนะครับจังหวะเนี่ยใครมันจะลงล็อกมากกว่ากันเท่านั้นเองครับทีนี้ครับเราไปดูในเรื่องของคะแนนกันสักนิดนึงครับว่าหากทีมชาติไทยของเรานะครับสามารถเอาชนะทีมชาติจีนไปได้คะแนนเราจะบวกเท่าไหร่นะครับอ่ะคะแนนลบไม่ต้องไปพูดถึงแล้วกันเพราะโอ๊กมองว่าเนี่ยมันลบนิดหน่อยเองเพื่อนๆลบเต็มที่เนี่ยก็ลบสักสองคะแนนถ้าเราแพ้ สามศูนย์ นะเพราะฉะนั้นโอ๊กมองว่าคะแนนลบเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ใหญ่โตครับแต่คะแนนบวกของเราครับถ้าเราชนะ สามศูนย์ นะครับเราจะบวกสิบสี่คะแนนนะถ้าชนะ สามหนึ่ง จะบวกสิบสองคะแนนครับถ้าชนะ สามสอง บวกสิบคะแนนครับนั่นก็หมายความว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะไล่เบลเยียมขึ้นมาทุกทีแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ทีมชาติไทยของเรา มีคะแนนอยู่ที่ สองร้อย คะแนนครับส่วนเบลเยียมเนี่ยสองร้อยสิบเจ็ดคะแนนติต่างว่าทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติจีนได้ สามศูนย์ เนี่ยถือว่าเราเข้าใกล้เบลเยียมสุดๆเลยนะแต่ถ้าเราชนะแค่ สามสอง อะสมมุติเราก็บวกมาสิบแต้มเป็นสองร้อยสิบแต้มตามเบลเยียมอยู่ประมาณเจ็ดแต้มซึ่งโอก็มองว่าเป็นอะไรที่โอเครับได้อยู่พอสมควรครับตามอีกนิดหน่อยเราก็น่าจะเบียดขึ้นไปอันดับสิบสามได้นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลครับเราต้องชนะทีมชาติจีนให้ได้ครับไม่ฉะนั้นเราก็คะแนนอาจจะลบไปอีกอะไรแบบนี้ซึ่งตามเบลเยียมก็จะยากขึ้นเรื่อยๆเอาเป็นว่าขอแค่ชนะไว้ก่อนครับจะสกอร์เท่าไหร่เนี่ยอุกว่าไม่ซีเรียสเลยและต่อไปครับเป็นคอมเมนต์ของแฟนชาวเวียดนามครับที่มีความคิดเห็นต่อทีมชาติไทยนะครับในการไปเล่นโอลิมปิกนะซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้พวกเขาก็แอบกลับคำพอสมควรจากที่เคยบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยน่าจะไปเล่นโอลิมปิกไม่ได้นะแต่ตอนนี้ครับพวกเขาก็รู้สึกว่าอาจจะมีความหวังให้ทีมชาติไทยมากขึ้นนะครับเพราะว่าพวกเขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยสามารถเอาชนะญี่ปุ่นไปได้และทีมชาติไทยก็กำลังเดินหน้าเข้าสู่โอลิมปิกเรื่อยๆนะครับโดยด้วยฟอร์มแบบนี้พวกเขามองว่าทีมชาติไทยน่าจะมีขวัญและกำลังใจที่ดีแล้วก็น่าจะทำผลงานได้ดีในรอบคัดเลือกนะครับและอย่างหนึ่งการที่ทีมชาติไทยทำแต้มขึ้นไปได้เรื่อยๆแบบนี้นะครับมีโอกาสที่ทีมชาติไทยจะได้โควต้าอัตโนมัติในการไปเล่นโอลิมปิกเหมือนกันนะครับแฟนเวียดนามก็ชื่นชมเรามาณจุดนี้เนาะผมก็เอาแถมๆให้เป็นน้ำจิ้มก็แล้วกันนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าก็ขอบคุณครับที่เอาใจช่วยทีมชาติไทยเนาะเอาเป็นว่าวันนี้ครับหกโมงเย็นเรามาร่วมเชียร์ทีมชาติไทยนะครับสานฝันก่อนอันดับแรกคว้าแชมป์เอเชียให้ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวห้าโมงครึ่งนะครับดูไปไป by Oaker ก็จะมาเข้ารายการบรรยายพูดคุยกันก่อนนะเพื่อนเนาะก่อนที่เกมจะเริ่มสักประมาณหกโมงเย็นนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ